พบกับดุ๊กนะครับกับช่อง No Name Plus Car Banana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆครับผมนะฮะสวัสดีพี่ๆเพื่อนสมาชิกทุกๆท่าน ถ้าพูดถึงรถตระกูล SUV ไซส์ใหญ่ขับไปไหนก็ดูน่าเกรงขามหนึ่งในนั้นก็คือ X5 ครับผม วันนี้ดุ๊กมาพร้อมกับ X5 รุ่นที่ราคาเข้าถึงได้ง่าย ราคามันเท่า Fortuner คันนี้เป็น X5 25d sDrive นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อนะฮะรถปี 2018 มือเดียว เลขไมล์ 143,000 ครับ มาพร้อมกับราคา 1,699,000 1699 เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็ม สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานไปชมกันเลยดีกว่าครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โนเนมและช่องขาบานาน่าจะได้ไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถเด็ดๆ ทุกคลิปครับ
ครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาดูห้องเครื่องของ X5 พี่เบิ้มคันนี้กันนะครับ ยังไม่เป็นดึง2ครั้งเพราะฉะนั้นยังต้องหาเขี้ยวตรงนี้อยู่นะฮะตัวที่เปิดเนาะ ตัวถังเนียนๆสภาพสวยๆนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะฮะ เครื่องแห้งๆนะครับ service ตามระยะ เจ้านี่ก็มาพร้อมกับเครื่องดีเซล 2,000 cc Twin Power Turbo รุ่นนี้ได้เทอร์โบ 2 ลูกนะครับ เป็นเครื่องเดียวที่อยู่ในเครื่องเดียวกับ 525D ทั้ง 525D Luxury แล้วก็ 525D M Sport แรงม้า 218 แรงม้า เกียร์ไฟฟ้า 8 สปีด จุดเด่นของมันเลยนะฮะ มันแบก body นี้ไหวสบายๆ แล้วมันก็ประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นท็อปซึ่งเป็น 30D นะครับ เพราะว่ามันขับ 2มันก็ใช้ตัวเครื่องที่เล็กกว่าน้ำหนักเบากว่า ชิ้นส่วนน้อยกว่า ประหยัดน้ำมันกว่า ดูแลง่ายกว่านะครับผม หลายๆคนก็เลยชอบรุ่นนี้ เพราะว่าไม่รู้จะเอาขับ4ไปทำอะไร เดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันครับผมพี่ๆไม่ต้องสงสัยนะ มันจะครึ้มๆแดดๆ ช่วงนี้ ไม่รู้กรุงเทพเป็นไรฝนตกด้วยนะฮะ มีริ้วรอยจากการใช้งานอยู่บ้างเล็กน้อย โคมไฟหน้าใหญ่ๆ ได้เป็น Adaptive LED นะครับ ไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้เลี้ยวตามพวงมาลัยแล้วก็ได้ auto high beam ด้วยนะครับมีไฟตัดหมอกหน้ามาให้ ชุดแต่งนะครับก็จะเป็น X-Line แบบนี้มาจากโรงงานเลยนะฮะ ใครอยากไปเปลี่ยนเป็น M Sport เปลี่ยนได้นะครับร้านข้างนอกมีนะฮะกระจังหน้าใหญ่ๆสวยๆนะครับบึกจริงๆ ล้อเดิมโรงงานนะครับเป็นอลูมิเนียมปัดเงาพร้อมสีเทานะครับขอบ 19 ยางไซส์245 50 เท่ากันทั้ง4ล้อได้ยางปี 2021 ใช้ได้อีกยาวๆสบายๆข้างๆก็จะเห็นโลโก้ S-Drive 25D นะครับ S-Drive ก็บ่งบอกว่ามันขับเคลื่อนล้อหลัง2ล้อนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะฮะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ มี Comfort Access หรือ Smart Key ที่มือจับทั้ง 4 บานนะฮะ รุ่นนี้เป็นขับ 2 หลังนะครับ ก็จะประหยัดน้ำมันกว่าขับ 4 หน่อยนึง ใช้งานจริงก็จะได้ตกอยู่ประมาณ 13-15 โลลิตร ท้ายสวยๆนะฮะ เซ็นเซอร์รอบคันพร้อมกล้องมองหลังนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า นะฮะ แล้วของ X5 เนี่ยมันเป็นฝาท้าย 2 ตอน ก็คือเปิดบานบนแล้วก็เปิดบานล่างแบบนี้ บางคนก็จะบอกเอ้ยเหมือนรถกระบะเลย ก็คล้ายๆนิดนึงก็ได้ครับ <laughs> นะฮะแต่ประโยชน์ของมันก็คือไปเที่ยวก็เด็กๆก็ชอบนั่งเล่นตรงพื้นที่ด้านหลังตรงนี้เนาะ โอเคมีม่านปิดสัมภาระมาให้นะครับ ใช้งานได้สมบูรณ์ นะฮะไว้เผื่อ ปิดของไม่ให้คนอื่นเห็นนะครับแล้วก็เบาะหลังพับได้3ตอน ช่องเก็บของเอ็กซ์ตร้านี่ สภาพสวยๆโช้คดีๆนะฮะ พร้อมใช้จริงๆครับผมสำหรับ X5 คันนี้เดี๋ยวไปดูสภาพภายในกันครับ เปิดมาก็จะเจอกับการตกแต่งด้วยหนังสีน้ำตาลแล้วก็ลายไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปลดล็อกกับล็อกรถเนาะ หนังสีน้ำตาลสภาพสวยๆนะครับ เปิดปิดฝาท้าย ปรับกระจกไฟฟ้าต่างๆช่องใส่ขวดน้ำขนาดใหญ่ตามไซส์รถละกันเบาะมีรอยยับนิดนึงตรงนี้นะฮะ คู่หน้าปรับไฟฟ้า memory ฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟ เกี่ยวกับไฟหน้าเนาะตัดหมอกหน้า fog lamp หลังไฟออโต้ปรับความสว่างหน้าปัดต่างๆนะครับ ให้ดูสภาพโดยรวมก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปนั่งในรถกันครับกุญแจจะเป็นทรงเรือใบนะครับก็เป็นรุ่นแรกๆที่เป็นเรือใบนะฮะ ปลดล็อกล็อกรถ เปิดปิดฝาท้ายนะครับ ก็ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะแล้วก็เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทเลย อบอ้าวดีจริงๆนะครับ โอเค ดูเลขไมล์กันก่อนเนาะ 143,000นะครับรถปี18ปีนี้ปี2022ก็ หา4เนาะ4 32 4ก็ปีละประมาณ 20,000 กว่ากิโลไม่เยอะนิดนึง แต่ดูแลถึง ประวัติศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นหายห่วง แล้วก็ได้สภาพดีๆรถมือเดียวนะครับ โอเคเข้ามาก็จะเจอกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน3ก้านแบบนี้เนาะหุ้มหนัง แต่ก็ไม่ใช่พวงมาลัย M เนาะพวงมาลัย M ยุคนั้นก็จะเป็นกลมๆ แล้วก็เป็นก้านเล็กๆนะครับ เจ้านี้ก็มาพร้อมกับ Cruise Control ด้านซ้าย แล้วก็ ในส่วนของมัลติมีเดียกับบลูทูธด้านขวา นะครับ ก้านด้านขวาจะเป็น ปัดน้ำฝนนะ ก้านด้านซ้ายก็จะเป็น ไฟเลี้ยว เห็นเจ้าปุ่ม A ตรงนี้ก็คือไฟสูง auto นะครับ auto high beam BC ก็บอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือเปลี่ยนตัวเลขบนหน้าปัดนะฮะ กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มี ช่องใส่แว่นตา ก็สารพัดประโยชน์ หน้าจอ ก็เป็น touch screen แล้วนะครับ ก็iDrive แบบ touch screen เนาะจะ ดูแผนที่หรืออะไรต่างๆ ก็ได้ทั้งหมดนะครับ หรือจะใช้ปุ่มควบคุมตรงด้านล่างก็ได้ แอร์ดิจิตอล2โซนนะฮะ front วิทยุเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ช่องเก็บของ ที่ใส่แก้วน้ำนะครับ ส่วนใหญ่เจ้าเนี่ยมันจะขาด คันนี้สภาพยังดี นะฮะ เกียร์ไฟฟ้า 8 speed นะครับ การใช้งานง่ายๆ ปุ่ม iDrive แบบ Touch เนาะก็ตัวใหญ่หน่อย นะฮะ มีเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮให้ แล้วก็โหมดการขับขี่ 3 โหมด นะครับ ก็จะมี Sport Comfort แล้วก็ Eco Pro นะครับ ตามชื่อ คันนี้ไม่มี Sport Plus มา ลุกถือว่าดีนะครับ ดีมากๆ เพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นโหมดที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เพราะมันปิด traction control นะฮะ ไม่ค่อยปลอดภัย มันไม่ใช่ในสนามจะดีที่สุด ในถนนก็เต็มที่ Sport Comfort อยากประหยัดขับ Eco Pro ช่องเก็บของตรง ที่วางแขนนะฮะ ก็อยู่ครบครับ แจ็คเสียบ USB อะไรก็อยู่ตรงนี้นะฮะ สภาพเบาะยังสวยนะครับ ไม่มีฉีกขาด เกะหน้าทุกอย่างสภาพสมบูรณ์นะครับ มาพูดถึงการขับขี่กันดีกว่าสำหรับคันนี้ช่วงล่างพวงมาลัยสภาพสมบูรณ์ครับผม อัตราเร่งดี แล้วก็ สำหรับ X5 25D เราจะไม่ค่อยเห็น เราจะเห็น ในท้องตลาดเนี่ยส่วนใหญ่ 30D รถจะเยอะกว่าเนาะ เจ้า 25D เนี่ย ตัวรถมันน้อยกว่า ข้อดีของมันก็คืออย่างที่ดูบอกไปตอน ดูรอบคัน คือมันขับ 2 เราไม่ต้องไปจำเป็นไปดูแลไปในระบบขับ 4 ของมัน ซึ่งก็คือระบบ X-Drive ชิ้นส่วนมันน้อยลงการดูแลมันง่ายขึ้น รถมันน้ำหนักน้อยลง มันประหยัดน้ำมันมากขึ้น body โอเค ไซส์เดียวกัน ใหญ่เหมือนกัน การใช้งานพอๆกัน นะครับ คันนี้เด่นเลยได้ความประหยัดกว่าตัว 30D โอเคครับ เดี๋ยวไปดูสภาพเบาะหลังกันครับผมนะครับ กับเจ้า X5 25D นะฮะ ขาถึงเบาะหน้า ก็เกิน 20 เซนนะครับ ไซส์เขาใหญ่เนาะ ผู้ชายตัวใหญ่อวบๆอ้วนๆอย่างดุ๊กนั่งได้สบายๆนะครับ ช่องเก็บเอกสาร สภาพสมบูรณ์ดีนะฮะช่องแอร์หลังใช้งานได้ปกตินะครับ ด้านหลังก็มีม่านแบบ manual มาให้นะฮะสำหรับม่านข้างนะครับเกี่ยวแบบนี้ ก็ได้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็บังแดดด้วยนะครับ เดี๋ยวพาผู้ใหญ่ไปเนาะแล้วท่านร้อน จุดยึดเบาะเด็ก2จุดนะครับมาพร้อมนี่ ที่วางแขนพร้อมช่องใส่แก้วน้ำ แบบนี้แล้วก็มีช่องเก็บของให้ด้วยนะครับ โอเค สวยๆนั่งสบายขับสนุกประหยัดน้ำมัน ได้ รถ SUV ยุโรปไซส์พี่เบิ้มในราคา Fortuner 1,699,000 เดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าครับว่า มันเหมาะกับใครบ้างครับเจ้า X5 25D คันนี้ครับผม เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับสภาพความสมบูรณ์ภายนอกภายในออปชั่นต่างๆของเจ้า X5 25D คันนี้นะครับ ได้รถปี 2018 นะมือเดียวเลขไมล์ 143,000 warranty ก็ยังเหลือถึงเมษาปีหน้า มาพร้อมกับราคา 1,699,000 เห็นไหมครับราคาเท่า Fortuner ถูกกว่าด้วย ได้ BM X5 นะฮะโอเคมาดูกันดีกว่ามันเหมาะกับใครบ้างก็ใครหารถครอบครัวนะครับที่เป็น SUV ขนาดค่อนข้างใหญ่นะฮะใช้งาน 4-5 คนเจ้านี่ตอบโจทย์นะครับผมและที่สำคัญก็คืออย่างที่ดูบอกไปประหยัดน้ำมันมากๆเมื่อเทียบกับบอดี้ นะครับยางก็ได้ปี 2021 ก็พร้อมเที่ยวหนาวนี้ใช้งานง่ายๆนะครับดูแลง่ายๆเข้าศูนย์ต่อก็ได้เข้าอู่นอกก็ได้ไม่เป็นปัญหานะครับสนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นไว้หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับผมโทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายอยู่นะครับคันเดิมไม่ได้ใช้เอามา turn ก็ได้คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ทั้งช่อง No Name และ Cabana ทั้ง2ช่องเลยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานทั้ง2ช่องด้วยนะครับขอพี่ๆเพื่อนๆช่วยกันนะครับทั้ง No Name และ Cabana วันนี้ทุกขอตัวละครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ